ไม่เคยคิดว่าจะอยู่คอนโดได้จนได้ลองมาดูคอนโด low rise มันดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลย แล้วนี่มาแต่ตัวก็เข้าอยู่ได้ทันที ที่นี่คือเซลพลัสสาทรราชพฤกษ์โครงการของปริญสิริคอนโดพรีเมียม
ที
fully furnished ติดถนนราชพฤกษ์แล้วตอนนี้เขาฉลอง
พฤกษ์
ยี่สิบห้า ปีปริญสิริราคาโปรโมชั่นจึ้งมากจาก สองจุดหกเก้า ล้านพิเศษแค่ สองจุดสามเก้า ล้าน แถมถ้าถูกใจจองวันนี้เขาให้ gift voucher ฟรีด้วยปะไปดูกันว่าจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เราได้มากแค่ไหนห้องที่วันนี้เราพามาดูคือแบบ
ไหน
one bedroom หนึ่งห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และเขา fully furnished furniture ครบ ถ้าใครจองคือพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ห้องนี้ใช้ประตู
เลย
digital door lock กับเทคโนโลยี Home Automation มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแถมยังสะดวกด้วยค่ะเข้ามาด้านในก็จะเจอกับครัวแล้วก็โต๊ะทานอาหารสำหรับ
ค่ะ
สอง คน เราชอบ layout แบบนี้นะเพราะรู้สึกว่ามันให้พื้นที่โล่งแล้วเราเดินเชื่อมไปห้องนั่งเล่นได้เลยโซนนี้คือ
เลย
mood ดีมากให้ความรู้สึกสะอาดตามันเลยทำให้บรรยากาศในห้องอบอุ่น เดินเข้ามาเป็นห้องนอนบอกเลยว่ากว้างมาก เขาตกแต่งเรียบๆเน้นความสว่างวัสดุทุกชิ้นแล้วก็อุปกรณ์เขาคุณภาพระดับบ้านเดี่ยวเลยนะคะ
ว่าง
ที่นี่เป็นพรีเมียมคอนโดที่ให้ความเป็นส่วนตัวสูงมาก
คะ
อยู่ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติทำเลใจกลางเมืองติดถนนราชพฤกษ์ตอนต้น จะขับรถไปสีลมสาทรก็สะดวก แล้วเขาเป็นคอนโด
แล้ว
low rise สูง แปด ชั้น มี co-working space แบบรับวิวธรรมชาติมาทำงานชิลๆได้เลย ส่วนอันเนี้ยห้อง fitness room เขามีสระว่ายน้ำระบบเกลือวันหยุดมาผ่อนคลายจากการทำงานก็ได้นะ
เขา
และทุกคนมั่นใจได้เลยว่าที่นี่ปลอดภัยแน่นอนกับระบบรักษาความปลอดภัยตลอด
และ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสายช้อปปิ้งไลฟ์สไตล์แบบเราที่นี่เขาก็ใกล้ Food Villa The Circle Central ปิ่นเกล้า
ดะ
แล้วก็ Central Westville พร้อมเข้าอยู่แล้วครบขนาดเนี้ยก็ต้องจองแล้วไหมราคานี้ถึงแค่
รา
สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ ใครอยากมาเยี่ยมชมโครงการโทร หนึ่งเจ็ดห้าสาม ได้เลย